คนที่ทำธุรกิจขายหน้าร้านชั้น1เนี่ยใช้ต้อนรับลูกค้า แต่ทีเนี้ยชั้น2เนี่ยเราจะไปเก็บสต็อก เราต้องยกของขึ้นไปชั้น 2 ขึ้นลงขึ้นลง แล้วถ้ามันเป็นของหนักๆอ่ะยกแป๊บเดียวก็เริ่มหมดแรงแล้วครับ เพราะมันทั้งต้องขึ้นลงบันไดนี่แหละ ผมก็เลยแนะนำเป็นรถเข็นไฟฟ้าตีนตะขาบจะขึ้นลงโดยที่คุณไม่ต้องเปลืองแรงมากครับ เดี๋ยวผมจะขนของให้ดูนะครับ ที่เห็นอยู่อ่ะรับน้ำหนักได้ถึง 400 โลด้วยกัน ประมาณ100กว่าโลนี่จิบๆครับ อันนี้3โล55 56 57 58 61 4 6 6 7 70 3เสร็จแล้วประมาณเกือบ 80 โลครับ กดล้อลงได้เลยครับ วิ่งได้เลยครับ นี่แหละครับ ข้อดีของเขาคือมีล้อเสริมได้ มันเลี้ยวได้ครับ ปรับความเร็วได้นะครับ ดูบันไดที่เห็นอยู่ไหมครับ มีความชันค่อนข้างมากต่างจากบ้านอื่นๆ ดูความแตกอย่างเงี้ย มันไม่ได้แตกจากตัวนี้นะ แต่มันแตกจากผมเคยยกของแล้วมันเป็นพวกเหล็กจนทำให้พื้นแตก แต่อย่างเงี้ยมันเป็นยางใช้งานยังไงก็ไม่แตก ยิ่งมีคิ้วเนี่ยขึ้นได้ดีกว่าเดิมอีกนะ สนใจแชทมาได้เลยนะครับ